ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านนำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ สัพเพเหระธรรมะทำไมกับผมปรวีทับซ้ายอีกช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็ว่าด้วยเรื่อง สังฆะนะครับหรือสงฆ์ สังคมแห่งอริยะ episode ที่สิบสองนะครับเส้นทาง สู่พุทธแท้ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่เรียกพุทธบริษัทว่า สงฆ์นะครับเรียกว่าภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบา